สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หนึ่งจะพามาทำไส้กรอกอีสานแบบข้าวนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวแม่หนึ่งจะมาบอกนะคะ แม่หนึ่งจะใช้เป็นผงแหนมหนึ่งซองต่อหมูสามโลนะคะ มันหมู หนึ่งจุดห้า โล กระเทียม สี่ร้อย กรัม เกลือ สี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาล สี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็เป็นผงชูรส หก ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปให้หมดแล้วนะคะ เราก็จะมาผสม ส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันค่ะ จากนั้นแม่หนึ่งก็จะมาประกอบเครื่องอัดไส้กรอกนะคะ อันนี้แม่หนึ่งซื้อมาประมาณสามปีแล้วนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ อัดได้ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะคะ วันนี้แม่หนึ่งทำทั้งหมดประมาณ สิบสอง กิโลนะคะ เดี๋ยวแม่หนึ่งก็จะอัดส่วนผสมทั้งหมดที่เราผสมแล้วให้มันเต็มเลยนะคะ เวลาเราอัดนะคะ จะพยายามให้ไม่มีศูนย์อากาศข้างในนะคะ ถ้ามันมีอากาศมันจะทำให้ไส้กรอกเราแตกได้ค่ะ เราต้องพยายามอัดให้เขาแน่นๆนะคะ ส่วนไส้ตัวนี้จะเป็นไส้หมูนะคะ แม่หนึ่งสั่งมาจาก Amazon ค่ะ พอเราอัดหมูได้เต็มเครื่องอัดไส้กรอกนะคะ เราก็จะค่อยๆหมุนเครื่องหมุนเครื่องนะคะ เพื่อไม่ให้ไส้กรอกเขาทะลักออกมาเลยไอตัวกรองนั้นเนาะ ทีนี้แม่หนึ่งก็จะมายัดไส้ การยัดไส้แม่หนึ่งจะค่อยๆหมุนตัวยัดไส้นะ หมุนช้าๆนะคะ แม่หนึ่งจะไม่ค่อยหมุนเร็วเนาะ เพราะบางทีถ้าเขามีอากาศอยู่ข้างในจะทำให้ไส้เราแตกได้ค่ะ หลังจากที่เรายัดไส้จนสุดแล้วเราก็จะมัดปมนะคะ จากนั้นเราก็จะเจาะรูระบายอากาศ ใช้ที่เจาะไส้นะคะ อันนี้แม่หนึ่งก็เจาะเรียบร้อยแล้วเนาะ เห็นไหมคะ แล้วก็แม่หนึ่งก็จะค่อยๆหมุนนะคะ หมุนไส้กรอกนี่ค่ะ เขาจะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆหมุนไปนะคะ ทำใจเย็นๆค่ะ แล้ววิธีการมัดไส้กรอกนะคะ แม่หนึ่งจะไม่ได้ใช้เชือกนะคะ จะใช้เป็นการหมุนเอาค่ะ อันนี้แม่หนึ่งก็จะทำจนชินแล้วนะคะ จะกะปริมาณถูกค่ะ ว่าจะต้องหมุนที่ข้อไหนอะไรเงี้ย เพราะแม่หนึ่งทำจนชินแล้วค่ะ พอแม่หนึ่งหมุนเป็นข้อเป็นข้อเสร็จแล้วก็จะหมุนเป็นม้วนๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เป็นกระมังพักไว้อย่างนี้นะคะ พอแม่หนึ่งจะทำทั้งหมด สิบ ชิ้นต่อหนึ่งแพ็คค่ะ แม่หนึ่งขายที่ สิบ เหรียญต่อแพ็คนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาสั่งมาเนาะ อันนี้เพื่อนๆสั่งแม่หนึ่งก็เลยจะต้องทำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งหมดวันนี้แม่หนึ่งทำ สิบสอง โล เป็นหมู หก โล มันหมู สาม โล แล้วก็ข้าว สี่ โลนะคะ แม่หนึ่งทำได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า แพ็คค่ะ ก็จะได้เป็น สองร้อยเก้าสิบ เหรียญนะคะ ต้นทุนก็ต่ำมากๆค่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ เพราะแม่หนึ่งได้หมูมาในราคาที่ เก้าสิบเก้า เซนต์ต่อพาวค่ะ แล้วก็บวกกับข้าว แล้วก็เป็นกระเทียมอีกนะคะ ก็คงจะได้กำไรอยู่เนาะ แต่ก็แค่ใช้ฝีมือแล้วก็ใช้เวลาในการทำค่ะ ถ้าคนที่ชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Baan Howe Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ